รถสวย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ Xhomecar นะครับ วันนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะฮะคือการสไลด์รถนะครับ ที่จะเดินทางไปจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็วันนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆ เย็นๆแล้วล่ะ เจ้า Ford RAPTOR นี่นะครับกำลังจะ ขึ้นรถสไลด์นะครับ เพราะว่านัดกับลูกค้าไว้นะครับ ในช่วง เก้าโมงเช้าของพรุ่งนี้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รถสไลด์ก็เลยเตรียมเอารถขึ้นไป แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ เพื่อไปรอเวลานะครับ ไปรอเวลาของลูกค้าก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องแบบขอบคุณจริง ๆนะครับ ขอบคุณ ท่านจำเนียนมากๆนะครับ ขอไม่ไม่ไม่บอกนามสกุลแล้วกันเนาะก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ได้ซื้อเจ้า Ford RAPTOR ของเราเนี่ย นะครับ ยังไม่ได้เห็นรถเลยนะครับ ต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะ ยังไม่ได้เห็นรถเลยนะครับ โทรมาคุยกับผมนะครับ แล้วก็โอนจองเลย จะเห็นรถอีกทีนะครับ คือวันที่รับรถเลยเพราะท่านซื้อเงินสดนะฮะสะดวกที่ซื้อเงินสดนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่า พรุ่งนี้เนี่ย เก้าโมงเช้าคงเห็นรถเป็นวินาทีแรกนะครับ เป็นวินาทีแรกแล้วก็ เจ้า RAPTOR นี่แหละนะเจ้า RAPTOR นี่แหละเป็นวินาทีแรกนะครับ แล้วก็ ก็ก็ก็คงจะได้รับความประทับใจจากโชว์รูมของเราแน่นอนนะครับ จากโชว์รูม Xhomecar นะครับ ก็ต้องบอกก่อนขอบคุณอีกครั้งนะ ขอบคุณท่านจำเนียนจริงๆ ที่ไว้วางใจ Xhomecar ถึงขนาดไม่ต้องดูรถซื้อเงินสดนะครับ นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณจริง ๆนะครับ เห็นรถ ครั้งแรกคือวันรับรถเลย แล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ ว่าตอนรับรถเป็นยังไงบ้างที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทางทีมงาน Xhomecar เนี่ยก็ได้ไปรออยู่แล้วนะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะโอเคครับ วันนี้ผมและทีมงาน Xhomecar นะครับ ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปดูคลิปกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในการส่งรถนะครับ สวัสดีครับ
รถสวยปีใหม่ไมล์น้อย เชื่อสิเชื่อเอ็กสิ รถตู้รถครอบครัวก็มี เชื่อเอ็กสิ รถหรูซุปเปอร์คาร์ดูแลอย่างดี เชื่อเอ็กสิ บริการหลังการขายดูแลอย่างเฉียบเฉียบเฉียบ X Home Car เชียบ เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิเชียบ X Home Car เชียบ เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิเชียบ